วิธีการล้างหัวชงนะครับ เราจะเปลี่ยน เป็นหัวตันก่อนนะครับ ใส่น้ำยาล้างหัวสักครึ่งช้อนชา ทำการล้างปกติ ใส่เข้าใส่ก้านเข้าเครื่อง เวลากด นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยุด สังเกตจะมีน้ำฝัดออกมาข้างหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยุด เดี๋ยวจะลองดูคร่าวๆก่อนนะครับ สามครั้ง นี่ครับ ผลออกมา นี่ขนาดกดแค่สามครั้งนะครับ แต่เราจดกดประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ อันนี้แล้วแต่ว่าจำนวนในการขายแต่ละวันจะเยอะขนาดไหน อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราทำนะครับ ผมมาดูความสะอาดของหัวชง ครับผม มีตะกอนออกมานิดหน่อยนะครับ ก็ล้างอีกนิดนึงจนกว่าสะอาดนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ